พี่เตี้ย มช ขวัญใจนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากพี่เตี้ยตายโดยพบว่าถูกรถชนอย่างแรง จนอวัยวะภายในเสียหายและตายอยู่ริมถนน พบคลิปสุดท้ายที่พบเจอพี่เตี้ย พี่เตี้ยถูกหนุ่มคนหนึ่งเรียกให้ขึ้นรถ ก่อนจะขับออกไปก่อนที่จะสารภาพว่าพี่เตี้ยกระโดดลงจากรถทำให้โดนล้อหลังทับตาย ล่าสุดมูลนิธิวอชด็อกไทยแลนด์ได้โพสต์ความคืบหน้าของคดีดังกล่าว โดยระบุว่าเป็นความตั้งใจฆ่า มีคนทำมากกว่าหนึ่งคน และมีเสียงปืนดังขึ้น คาดว่าถูกยิงจนตายก่อน โดยโพสต์ระบุว่า พี่เตี้ยเอย ในที่สุดพี่ก็ช่วยเราให้ความจริงเปิดโปงออกมาเอง วอชด็อกไทยแลนด์ฟันธง แผนอุ้มฆ่าพี่เตี้ย มช มีมากกว่าหนึ่งคนและทำเป็นขบวนการ มั่นใจมีการนัดแนะวางแผนล่วงหน้า สงสัยขบวนการคนเกลียดเตี้ยไปได้ทั้งร่วมกันกระทำเองและการว่าจ้าง เตรียมปิดห้องสอบสวนเครียดวันนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมผู้บังคับบัญชาของผู้ต้องหา ยันหยุดโกหกว่าทำคนเดียวและเป็นอุบัติเหตุ พร้อมให้เปิดปากข้อเท็จจริงออกมาให้หมด ภาพกล้องวงจรปิดชัด ภาพรับเตี้ยขึ้นรถกับภาพขี่รถมอเตอร์ไซค์พาออกนอกมช.เป็นคนละคน เสื้อผ้าคนละชุดคนละสี ประชาชนคนรักสัตว์ช่วยกันตรวจสอบสังเกตกล้องวงจรปิดชัดว่าคนรับเตี้ยขึ้นรถที่อ่างแก้ว กับคนที่ขับรถพาเตี้ยออกจากประตูหน้ามอ ใส่เสื้อผ้าคนละชุดกัน ขณะผู้ต้องสงสัยให้ปากคำกับ วอชด็อก ไทยแลนด์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรช้างเผือก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าเป็นการกระทำของตนแต่เพียงผู้เดียวและเป็นอุบัติเหตุ ตั้งแต่รับเตี้ยขึ้นรถในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาที คืนวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พาออกไปทางประตูหน้ามอ แล้วเลี้ยวยูเทิร์นเข้าซอยพระนางข้างเทคโนเชิงดอย ซึ่งเป็นซอยเปลี่ยวแคบและมืด โดยอ้างว่าสงสารเลยอยากพาขึ้นรถเที่ยว พาไปเที่ยวตอน ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พาออกไปทั้งๆที่เผลอพูดเองว่ารู้ดีว่าพี่อยู่ในระหว่างเวลาปรับพฤติกรรม โดยแอดมินและคณะกรรมการผู้ดูแลผู้ครอบครองขอร้องสมาชิกแฟนคลับของพี่ ช่วยให้ความร่วมมือโปรดอย่ารับพี่ขึ้นรถ ประชาชนแห่ให้ข้อมูลหลัง วอชด็อก ไทยแลนด์ ร้องขอความช่วยเหลือ ร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ที่พบเห็นเหตุการณ์ไม่ปกติในคืนนั้น ระบุตอนที่คนร้ายพาเตี้ยมาสวนกับรถแกร็บที่มาส่งอาหาร คนร้ายจึงขี่ผ่านไปก่อนในซอยที่ทั้งแคบและมืด เมื่อดูกล้องวงจรปิดอีกครั้ง เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที สวนกับรถแกร็บตอน ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที มีเสียงปืนดังสี่นัดตอน ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที และมีคนร้ายขับรถผ่านหน้าบ้าน ผลการสอบสวนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ขัดแย้งกับผลชันสูตรโดยละเอียด ของศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ระบุว่า พบแผลถลอกของผิวหนังบริเวณหลัง ปลายขาหลังและส่วนโคนของหาง ชั้นใต้ผิวหนังบริเวณดังกล่าวพบการคั่งเลือดและการบวมน้ำ บริเวณต้นคอมีแผลหลุมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ลึกประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร จำนวน สี่ แผล ติดตามผลการทวงถามความยุติธรรมและการสอบสวนเครียดอย่างเข้มข้นของ วอชด็อก ไทยแลนด์ และทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนและสอบสวนสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกวันนี้ค่ะ พี่คงนอนหายใจรวยรินรอความตายอย่างโดดเดี่ยวกว่าจะสิ้นใจ ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดจากการถูกกระทำย่ำยีอย่างโหดเหี้ยม สิ้นปราณีบนกองขยะในซอยเปลี่ยวที่มืดมิด ขอดวงวิญญาณบริสุทธิ์ของพี่เป็นกำลังใจให้ วอชด็อก ไทยแลนด์ เจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยงานและประชาชนทั้งประเทศ เรียกร้องความยุติธรรมมาให้พี่ให้ได้นะ